สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีทั้งหมด แปด คู่มาฝากกัน ส่วนจะมีคู่ไหนกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกวันนี้ครับไปกันที่รายการ FIFA Club World Cup ฟลูมิเนนเซ่ อาเจ เจอกับเชลซีในเวลาตีสองอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ ผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ตัวมาแจกกันกับกิจกรรมทายสกอร์ครับว่าฟลูมิเนนเซ่ อาเจ เจอกับเชลซีวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ร่วมสนุกง่ายๆด้วยการพิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างครับ แล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกที เพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนเวลาตีสองครับ ทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ ปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วครับ ส่วนแนวทางของคู่นี้เดี๋ยวก่อนสองทุ่มผมส่งให้ในกลุ่มนะฮะแล้วเจอกันในกลุ่มครับ คู่ที่สองครับในรายการฟิลันยักโคเนนจิปโปเจอกับ เจ เอ พี เอส ในเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ภาพรวมผลงานของจิปโปดูไม่ค่อยดีเลยครับ ห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนทางกับ เจ เอ พี เอส ครับที่ ห้า นัดล่าสุดนั้นหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนอกนั้นไม่แพ้ใครครับ เชื่อว่า เจ เอ พี เอส นั้นดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าในเกมวันนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรอง เจ เอ พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สามครับ เอส เจ เค Academia เจอกับลาติในเวลาสี่ทุ่มครึ่งลาติจ่าฝูงวันนี้ต้องมาเยือน เอส เจ เค Academia ที่มีผลงานการเฝ้ารังสองนัดหลังนั้นค่อนข้างดุเลยครับยิงรวมไปทั้งหมดแปดประตูและช่วงหลังลาตินั้นทำได้เพียงแค่เฉือนชนะติดต่อกันมาห้านัดแล้วนะครับผมมองว่าลาตินั้นดูดีก็จริงครับแต่ว่าน่าจะทำได้เพียงแค่เฉือนครับหรือไม่ก็อาจจะเจอ เอส เจ เค Academia ที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งแบบนี้ยันเสมอไว้ได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์บอลรองลุ้นสองมุมดีกว่ารอง เอส เจ เค Academia ที่หนึ่งลูกครับคู่ที่สี่ครับในรายการ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก คู พี เอส เจอกับ เอฟ ซี มิวซามี่ในเวลาสี่ทุ่มเจ้าบ้าน คู พี เอส นั้นเหนือชั้นกว่าเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อชั้นของลีกนะฮะรวมไปถึงตัวนักเตะแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับผมมองว่าด้วยความต่างชั้นกันมากขนาดนี้โจทย์ที่เปิดมานั้นไม่สูงไปสำหรับ คู พี เอส ในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป คู พี เอส ที่ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่ห้าครับในรายการ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก เอฟ ซี ไอเบเรีย หนึ่งเก้าเก้าเก้า เจอกับ มอโม เอฟ เอฟ ในเวลาห้าทุ่มครับนี่เป็นการแข่งขันในรายการ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกของ เอฟ ซี ไอเบเรีย หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ พวกเขาจัดเต็มแน่นอนกับการเล่นในบ้านนัดแรกในวันนี้ ประกอบกับทางฝั่งของ โมโม เอฟ เอฟ ที่ถึงแม้ว่าจะดูเหนือกว่า แล้วก็ประสบการณ์ในรายการนี้เยอะกว่าด้วย แต่ว่าช่วงหลังฟอร์มแผ่วไปเยอะเลยครับ รวมไปถึงฟอร์มเกมเยือนที่ไม่ชนะใครมาสี่นัดติดต่อกัน เชื่อว่าเจ้าบ้านไม่น่าแพ้คาบ้านครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรอง เอฟ ซี ไอเบเรีย หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่หนึ่งลูกคู่ที่หกครับในรายการ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก เลเวเรียเทลินเจอกับริกาส ฟูบอลาสโกล่าในเวลาห้าทุ่มครึ่ง ถึงแม้ว่า มาตรฐานของเลวาเดียทาลินนั้นจะเป็นรองริกาสฟุตบอลสโกล่าอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าผลงานที่ผ่านมาเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆชนะต่อเนื่องมาหกนัดแล้วนะครับยิงเยอะด้วยครับและวันนี้ได้เปรียบกว่ากับการเล่นในบ้านส่วนทางฝั่งของริกาสฟุตบอลสโกล่าเองก็ชนะมาสี่นัดติดต่อกันจากทุกๆรายการผลงานดีกันทั้งคู่ครับรวมไปถึงสภาพทีมก็พร้อมกันทั้งคู่ด้วยพิจารณาแล้วคู่นี้ผมมองว่าสูสีครับถ้าจะให้เลือกขอเชียร์เจ้าบ้านทีมรองลุ้นสองมุมดีกว่าครับเชื่อว่ายังไงเจ้าบ้านไม่น่าแพ้คาบ้านในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองเลวาเดียทาลินที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่เจ็ดครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งคู่ครับเอ็กเนเซียเจอกับเบเดบลิกในเวลาตีสองฟอร์มของเบเดบลิกรวมไปถึงชื่อชั้นผมมองว่าดูดีกว่าเอ็กเนเซียค่อนข้างเยอะเลยเลยครับผมว่าเป็นไปได้มากกว่าครับที่เบเดบลิกนั้นจะเฉือนชนะไปได้ในเกมในวันนี้ครับเพราะว่าเอ็กเนเซียเองฟอร์มการเฝ้ารังไม่น่าวางใจเลยครับหกนัดต่อเนื่องแล้วที่พวกเขาไม่ชนะใครในบ้านและมีถึงสามนัดด้วยกันที่ทำประตูไม่ได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปเบเดบลิกที่เสมอคู่ที่แปดครับในรายการกาปิโอนาโตบราซิโดโรซิริบีครับโกยัสเจอกับคริคูมาในเวลาตีห้าครึ่งเจ้าบ้านโกยัสถึงแม้ว่าจะหลุดแพ้ไปในบ้านนัดล่าสุดครับแต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่าดูดีกว่าครับด้วยคุณภาพของทีมอันดับและก็ความได้เปรียบกับการเล่นในบ้านในวันนี้ผมมองว่าไม่น่ายากที่พวกเขาจะกลับมาชนะต่อเนื่องในการเจอคริคูมาที่ฟอร์มการออกไปเยือนดูไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปโกยัสที่ ศูนย์จุดห้า และนี่คือทั้งหมดแปดคู่ประจำวันอังคารที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเราไปเชียร์บอลสดด้วยกันต่อในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยส่งแนวทางบอลสดประจำวันนี้ให้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเข้าไปรอกันได้เลยครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงทางเข้ากลุ่มคือ ไลน์ แอท เจ เค หนึ่งหกแปดแปด หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมได้ไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันและสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมโดยไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ